ทีนี้มาพร้อมกับข่าวใหญ่เรื่องของ FIFA Club World Cup
ข่าวใหญ่ ใช่ ใช่ แต่อาจจริงเป็นเราเราขอโทษนะ เป็นเราเราก็ด่า คือถ้าเราเป็นนักเตะนะ
เหรอฮะ
ถูกไหมเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ
เออ
ในโลกนี้ มันมีอะไรฟุตบอลโลกอ่ะถ้าสำหรับฝั่งยุโรปยูโร
อืม ครับ
ใช่ไหมอ่ะถ้าเป็นฝั่งของฝั่งพวกแบบก็จะมีอะไรอะโคปาอเมริกามีบอลโอ้มันเยอะมาก
บอลมันเยอะมากเลย
African Cup of Nations อะไรอย่างนี้
อืมอืมอืม
แล้วถ้าอยู่ดีๆสโมสรโลกจะแปรสภาพเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่อีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์
อืม
ก็ต้องเข้าใจได้ว่านักเตะหรือแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องแบบมันไม่มีซัมเมอร์ไหนที่ฉันจะได้เบรกจริง ๆ เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยป๊อปถูกปะ
อืม เข้าใจครับ
เขาก็อาจจะรู้สึกว่าอะอย่างฟุตบอลโลก4 ปี แล้วไอ้พวกนี้มันจะไม่จัดชนกันอยู่ละ
อ่า
มันกลายเป็นว่าปีนี้ฉันไปฟุตบอลโลก ปีหน้ามียูโร ปีถัดไปคัพเวิลด์คัพอาจจะย้อนความไปหน่อยดีกว่าว่าทำไมเขาถึงจะขู่แบน
อืม
เรื่องของเรื่องก็คือไอ้คลับเวิลด์คัพหรือว่าการแข่งขันฟุตบอลสโมสรโลกเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
มันเมื่อก่อนเราก็รู้นะว่าเขาก็จะเอาไอ้แชมป์ของแต่ละสโมสรเนี่ยไปเจอกัน
อเมริกาใต้ส่วนใหญ่ก็จะชิงกับยุโรป
แข่งทุกปีใช่ไหมแข่งทุกปี
แข่งทุกปีครับ
แข่งทุกปีแล้วก็
แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปเล่น
ใช่แล้วก็เหมือนแบบ
อืม
สักสี่ห้าสี่ทีมสุดท้ายไปเจอกัน
semi-final ส่วนใหญ่ได้ไปที่นู่นเลย
อะไรอย่างงี้ ใช่ อ่ะทีนี้รูปแบบใหม่ของสโมสรโลกมันจะเป็นยังไง คือเขาจะจัดเป็น 4 ปีครั้ง
อือฮึ
แล้วก็มี 32 ทีม ใช้เวลาแข่งขัน 1 เดือนหรือว่า 4 สัปดาห์
โอ้โห
จากที่ผ่านมาแข่งขันกันปีละครั้งแล้วก็กระจุ่มกระจิ๋มอย่างที่เราบอกอะมีโควต้า 7 ทีมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
รูปแบบใหม่เนี่ยเขาจะแบ่งโควต้าเลย
อืม
คุ้นไหมยุโรป 12 ทีม อเมริกาใต้ 6 ทีมเอเชีย
ก็บอลโลกอ่ะ
4 ทีม มันคือบอลโลกแต่เป็นสโมสร
อืม
ซึ่งถามว่าเงินรางวัลสูงไหมสูงค่ะ รางวัลรวมกันประมาณ600 ล้านปอนด์
ครับโอ้โห
ฟังดูก็น่าดึงดูดแต่อย่างที่บอกว่าบรรดา เขาเรียกอะไรอะลีกชั้นนำเนี่ยแล้วก็รวมถึงสหภาพนักเตะเขาบอกว่าคุณนึกถึงสวัสดิภาพของนักเตะบ้าง
อ๋อ
คุณนึกถึงสภาพของนักเตะที่มันจะต้องกำศึกหนัก
คือกำหนดไหมว่าแข่งเดือนไหนอะ
เขายังไม่ได้อันนี้ในนี้เหมือนเขายังไม่ได้บอกแต่ก็คาดว่ามันก็จะต้องไปกองอยู่ตอนปิดฤดูกาลนั่นแหละ
เออ
เพราะมันต้องได้ก่อนว่าไอ้สโมสรที่มันคัดเลือกกันมาถูกปะ
อ๋อ
สมมติเขาคัดเลือกยุโรป 16 ทีมอย่างเงี้ยทีมไหนบ้างที่จะได้คัดอ่ะมันก็ต้องเป็นทีมที่ทำผลงานได้ดี
ฟีฟ่าฉลาด อืม
ติด top อะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้มารวมกัน
อ่า ผมว่านะเป็นทรงเนี้ยก็คือถ้าไม่ คงไม่ถึงขนาดว่ามาคั่นตอนยูโรหรอกแต่บอลโลกมี4 ปีครั้งใช่ป่ะทีนี้มันมีช่องว่าง3
ใช่
ปีเนี่ย
ใช่
เขายัดแน่นอน
ถูกมันยัดตรงไปตรงนั้นแน่นอน
อ่า
แล้วมันกลายเป็นว่าสุดท้ายอ่ะคุณก็ต้องมองว่า ซัมเมอร์ปกติเนาะ ซัมเมอร์ของเขาของยุโรปก็คือฝั่งแถวๆนี้ค่ะ
บ้าไปแล้วนะ
หลังปิดฤดูกาลพฤษภามิถุนากรกฎา
อืม
ตัดกรกฎาไปส่วนใหญ่pre-season เริ่มละ
ครับ
มันเป็นเดือนที่นักเตะจะได้อยู่กับครอบครัว มันเป็นเดือนที่เขาจะได้แบบพักผ่อน
จริงมันก็เดือนนิดๆเองนะแป๊บเดียวก็ต้องกลับมา pre-season ละ
ใช่แป๊บเดียวเขาก็ต้องกลับ pre-season ละอะอย่าง1 กรกฎาหลาย
อ่า
ๆ สโมสรก็จะเริ่มเรียกละว่าแบบเฮ้ยจะต้องเข้ามาเตรียมทีมเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะเขาถึงไม่รีรอแม้กระทั่ง1วันเนี่ยค่ะคือปิดฤดูกาลเสร็จปุ๊บวันต่อไปเขาบินเลยนะเขาไปแบบทะเลไปอยู่กับครอบครัว
ครับ อืม เออใช่
เพราะว่าชีวิตก็คือแบบวุ่นวายอยู่กับเรื่องฟุตบอลตลอดเวลาแล้วถ้าเกิดมีทัวร์นาเมนต์นี้เพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะ
อืม อืม
คุณลองนึกว่า โอเคไอ้เรื่องการไปเที่ยวก็ส่วนหนึ่งแต่เรื่องของร่างกายที่มันต้องใช้ติดต่อกัน
โหเล่นไม่ได้หรอกแพ้โดนด่าอีกอ่ะ
ถูก
มันก็ต้องเต็มที่ไง
ถูกมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เขาก็ออกมาประท้วงแล้วขู่จะว่าความจะแบบจะคว่ำบาตรเลยอะเรื่องนี้แล้วก็จะดำเนินคดีทางกฎหมายด้วยถ้าเกิดตารางแข่ง
อืม อ๋อเหรอฮะจริงจังเลย
เอาจริงจังเลยว่าเฮ้ยคุณต้องคิดถึงบ้างว่านักเตะไม่ใช่หุ่นยนต์นะแต่โอเคได้เงินไหมก็ได้เงินนั่นแหละ
อืม
นะถูกไหมล่ะแต่ทีนี้เนี่ยคืออย่างทางด้านของประธานสหภาพนักเตะอย่างคุณโมลังโก้เนี่ยเขาบอกว่าฟุตบอลกำลังทำลายตัวเองผู้จัดต้องรับฟังถ้าหากไม่ทำแบบนั้นเนี่ยในฐานะสหภาพที่มีหน้าที่รับผิดชอบต่อผู้เล่นก็จะดำเนินการและขั้นตอนต่อไปคือกระบวนการทางกฎหมายเลยเพราะมองว่าภาระงานของผู้เล่นในปัจจุบันไม่ใช่ความยั่งยืนตารางแข่งเหล่านี้มันไม่เหมาะสม
อืม
คือคุณจะมองคนเป็นเครื่องจักรไม่ได้
แล้วถ้าสมมุติฟีฟ่าเขาบอก อ้าวที่แชมเปี้ยนส์ลีกคุณยังเพิ่มทีมเลย ที่ตอนนั้นคุณจะไปซุปเปอร์ลีกคุณยังจะแบ่งไอ้นี่กันได้เลย
เพิ่มอะไรอย่างนี้
เพราะฟีฟ่ากับยูฟ่ามันเป็นคนละหน่วยงานเนี่ย
มันคนละหน่วยงานกันก็เนี่ยเดี๋ยวเขาต้องไปเถียงกันอีกนั่นแหละป๊อป
อ่ะ โหแต่อันนี้หนักนะมัน แบบโห4 ปีครั้ง
ใช่
ก็คิดรูปแบบใหม่เหมือนบอลโลกในนามสโมสร
ก็ คือเขาอาจจะมองว่าก็แทนที่จะไปแข่งกันทุกปีคุณก็นี่ไงผมก็ยืดให้เป็น4
อ่า
ปีครั้ง
อ๋อ
เออ
<coughs> ใครจะอยากเป็นแชมป์ บอลยุโรปใครอยากเป็นแชมป์ไม่นี่วะเนี่ยเพราะมันโอ้โหแล้วมันเล่นนานมากเลยนะ
ใช่สี่สัปดาห์เล่นกันเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่จริงจังเลยอ่ะ
โอ้โห โอกาสถ้าพูดกันตามตรงวิเคราะห์ตรงนี้น่าจะเกิดได้น้อยอยู่นะ
อืม
ถูกไหมเพราะว่ามันต้องเล่นกันช่วงปิดซีซั่นอย่างเงี้ยสมมติมิถุนาปิดคุณจะเล่น15มิถุนาถึง15กคแหมฉลาดจริงเลย
ใช่ อ่า ใช่
วางเป็นแบบ World Cup เลย
ถูกวางเป็นแบบแต่คือไอ้ World Cup เป็นทีมชาติแต่อันนี้คือเป็น
ในนามของสโมสร
คลับเวิลด์คัพก็สโมสรโลกไง ซึ่งอาจถ้าถามว่าเอาความเป็นจริงโดยชื่อของคลับเวิลด์คัพอะมันก็ควรจะเป็นสโมสรแข่งกันเหมือนเวิลด์คัพแต่เป็นสโมสรนั่นแหละแต่คุณอย่าลืมว่าคุณจะจัดขึ้นมาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้คุณต้องมองเรื่องของสภาพ
เข้าใจเข้าใจคิดเข้าใจคิด อ่า อืม
ว่านักเตะจะพังขนาดไหนอะไรอย่างนี้ด้วย
ครับเพราะฉะนั้นทั้งลาลิก้าทั้งอังกฤษพรีเมียร์ลีก
อืม
นะครับรวมถึงอีกหลายชาติ ก็ออกมาคัดค้านแล้วบอกว่าถ้าไม่หยุด ก็ต้องมีการดำเนินทางกฎหมายแล้วอืม
ใช่ใช่คือเขาก็จะมองเลยว่าคุณคิดดูนะคนทำงานรายได้ขั้นต่ำทั่วไปยังมีกำหนดชั่วโมงที่จะต้อง
ครับ
กำหนดเลยอะ
ใช่ฮะ
แล้วกับนักเตะอย่างเงี้ยคุณให้เขากำศึกโอเคอาจจะบอกว่าก็แกก็ไปซ้อมแค่90 นาที session หนึ่ง2 ชั่วโมงต่อวันเอง
อืม
แล้วก็มาแข่งแต่ มันตีความแบบนั้นไม่ได้ไง
แพ้มันก็โดนด่าอยู่ดีอ่ะ
ถูกใช่ไหมแล้วเกิดบาดเจ็บหรือการแบบใช้ร่างกายเกินกำลังแล้วบาดเจ็บ แล้วอนาคตเขาจบเลยอะ